วัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนนะคะ ในการทำขนมเด็กๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือลูกแก้วลำไยค่ะ ลูกแก้วลำไยวัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือลำไยนะคะลำไยสด วุ้นค่ะนะคะ และน้ำตาลหวานตามชอบนะคะ หรือสีน้ำเงินจากดอกอัญชันนะเพื่อนนะจะต้องมาแกะลำไยก่อน จะมาดูว่าวิธีการแกะลำไยอย่างไรไม่ให้เนื้อลำไยขาดนะคะ มาดูกันค่ะ การที่เราจะแกะเอาเนื้อลำไยเนี่ยนะคะ เราต้องไปล้างหลายๆน้ำให้ใสสะอาดแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาแกะนะคะ มาดูวิธีการแกะนะคะ ไม่ให้เนื้อลำไยขาดนะคะ ค่อยๆแกะแบบนี้นะแล้วนะคะ เพื่อนใช้วิธีตัดเลยค่ะ ตัดสี่เหลี่ยม ตัดสี่ด้านเลยนะคะ นะคะ ตัดแล้วแคะเลยค่ะ เพื่อนดูนะคะ ตัดแล้วแคะออกแบบนี้นะคะ ตัดแล้วแคะแบบนี้ เราจะทำแบบนี้จนเสร็จนะคะ เพื่อนคะ หลังจากที่เราได้แกะลำไยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำนะคะ วุ้นนะคะ วุ้นลำไยนะคะ เราจะทำไตรณรงค์นะคะ สีไตรณรงค์ก็คือจะมีสีขาว สีแดงจากน้ำเฮลบอยนะคะ สีน้ำเงินจากดอกอัญชันค่ะเพื่อนนะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำมะนาวนะคะ เราจะใช้โดยที่ไม่ใส่น้ำมะนาวจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ และสีขาวนะคะ เราก็จะขาวใสๆจากน้ำตาลของเรานี่แหละค่ะนะคะ วิธีการนะคะ อัตราส่วนในการใช้นะคะ ได้ทำวันนี้นะคะ เพื่อนเราทำเพียงส่วนเดียวนะคะ ในส่วนเดียวนั้นนะคะผสมเนื้อวุ้นนะคะ ก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำ500 ซีซีนะคะ แก้วใบนี้250นะนะคะ เติมผงวุ้นประมาณ2ช้อนชาค่ะนะคะ ช้อนชาทานกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปให้นะคะ หลังจากวุ้นนะคะเขาละลายพองตัวแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำตาลนะคะ วุ้นลำไยนะคะสามสีของเราเนี่ยจะไม่หวานมากนะ เพราะว่าเราหวานด้วยเนื้อลำไยแล้วนะคะ เราจะใส่แค่80 กรัมนะเพื่อนนะคะ เราจะมาเคี่ยววุ้นกันนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไฟปานกลางพอค่ะเสร็จนะคะ ให้เขาเดือดสักพักก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ เนื้อวุ้นจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเดือดใช้ได้ เราก็จะมาแบ่ง เนื้อวุ้นนะคะ เป็นสีๆเพื่อใส่ในลำไยนะคะ อันนี้วุ้นนะคะ ละลาย เดือดดีแล้วนะคะเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผสมสี แล้วก็ใส่ใน ลูกลำไยนะคะ ทีนี้เราจะยกไปทั้งหม้อนี่ไม่ได้ เพราะเดี๋ยววุ้นเขาจะเย็นใช่ไหมคะ เราจะหล่อ เราจะตั้งไฟอ่อนๆที่สุดนะคะ ให้เขาเดือดอยู่อย่างนี้ ให้เขาร้อนอยู่อย่างนี้เพื่อน นะคะ ให้เขาร้อนอยู่อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆทยอยไปใส่ นะคะ เดี๋ยวเราไปทำสีต่างๆกันค่ะ เพื่อนคะเรา ได้น้ำ วุ้นมาเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกนะคะ เราทำสีขาวก่อนค่ะ เราจะนำเอา วุ้น อันดับแรกเราทำสีขาวก่อนนะคะ เราเรียงลำไยไว้เรียบร้อยในถาดนะคะ เราก็มา ตักใส่เลยค่ะ นะคะ ตักหยอดแบบนี้นะเพื่อนนะ หยอดให้เต็มนะคะ ต่อไปเราจะไปทำสีแดงกันนะเพื่อน นะคะ แล้วก็สีแดงมาหยอดต่อ พอเป็นสีแล้วจะสวยมากค่ะ นะคะ จะมีสีสันขึ้นมา เพื่อนคะต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นะคะ สีน้ำเงินเป็นสีอัญชันที่เราไม่ได้ บีบมะนาวนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อนคะ วุ้นลำไยสำหรับลูกๆของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองทำไว้ให้ลูกให้หลานทานนะคะ ไม่ต้องไปซื้อขนมข้างนอกนะคะทำง่ายๆ สีสวยๆ จากธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคการแปรรูปอาหารของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ